ครับ สวัสดีครับ ผมอุดรหมันมณี เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี นะครับ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรในหมู่บ้านโครงการพัฒนาแห่งนี้นะครับ หมู่บ้านโครงการพัฒนาแห่งนี้นะครับ ก็เราอยู่ด้วยกันร้อยฝ่าหลังคาเรือน ก็มีสามศาสนาด้วยกัน ก็มีศาสนาอิสลาม มีศาสนาคริสต์ แล้วก็พุทธนะครับ เราอยู่ร่วมกันโดยสมานฉันท์นะครับ เราอยู่แบบฉันพี่ฉันน้อง นะครับ เราอยู่กันแบบมีอะไรก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ก็ส่วนหลักๆของพวกเราก็จะทำอาชีพนะครับ แบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับของพระองค์ท่านนะครับ เราส่วนมากก็จะทำอาชีพหลากหลาย มีหลายอาชีพด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะร่วมมือกันนะครับในการประกอบอาชีพนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงโคนม เลี้ยงแพะ แพะเนื้อ แพะนม มีโคเนื้อนะครับ มีเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับ แล้วก็เลี้ยงไก่ไข่ ส่วนมากจะทำเกษตรผสมผสานนะครับ เพราะว่าเราจะยึดแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ของพวกเราก็จะมีโดดเด่นอยู่หลายรายการนะครับ เช่นเนื้อแพะนะครับ เนื้อแพะที่นี่ก็จะขึ้นชื่อกับห้วยทรายนะครับ เพราะว่าเนื้อแพะของเราเนี่ยปลอดสารพิษ เราสามารถผสมอาหารให้กินเอง แล้วการผลิตเนื้อของเราหรือว่าการแปรรูปของเราเนี่ยเราก็จะมีการล้างนะครับที่สะอาด ทำให้ไม่มีกลิ่น แล้วก็เนื้อนุ่มอร่อยนะครับ เนื้อไม่เหนียวนะครับ เพราะว่าเรามีสูตรไม่เหมือนที่อื่นนะครับ เราสามารถที่จะการันตีได้เลยว่าเนื้อแพะของเราไม่ว่าจะไปทำประกอบอาหารอะไร ไม่ว่าจะต้มจะตุ๋นจะแกงหรือว่าย่างนะครับ บาร์บีคิวทำได้หมดเนื้อนุ่มอร่อยครับ ส่วนพวกผลไม้ก็มีพวกกล้วยมีฝรั่งนะครับ มีอ้อยคั้นน้ำที่พวกเราปลูกขึ้นมาเองในผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษนะครับ เราก็จะนำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมาแปรรูปขายส่งให้กับศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย ซึ่งเป็นเป็นแหล่งดูงานของนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับ เราก็จะนำไปขายที่นั่น อีกส่วนหนึ่งเราก็จะมีการตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในการทำเซรั่มเห็ดเยื่อไผ่ทำแชมพูประคำดีควาย ประคำดีควายนะครับ ก็จะทำให้ศีรษะเราไม่เกิดรังแคนะครับ ผมไม่ร่วงนะครับ ศีรษะเราผมดกดำ ส่วนเซรั่มเห็ดเยื่อไผ่นะครับ เป็นสารที่สกัดมาจากเห็ดเยื่อไผ่ สามารถที่จะทาบำรุงผิวนะครับของผู้หญิงเนี่ยซึมซับได้เร็วมาก แล้วก็ทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้นนะครับ ขายดีมากในราคาที่ย่อมเยานะครับ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่พวกเราได้ผลิตแล้วก็นำไปให้ศูนย์ช่วยจำหน่ายให้นะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับ ที่ท่านได้มาเที่ยวหัวหินชะอำหรือว่าผ่านไปทางเส้นบายพาสเส้นเพชรเกษมจะไปล่องใต้นะครับ ท่านมีโอกาสท่านได้เข้ามาแวะเที่ยวชมหมู่บ้านโครงการพัฒนาแห่งนี้ ก็จะมีสินค้าให้ท่านได้ชมได้ชิมได้ช็อปหลายอย่างครับ ขอเชิญพี่น้องเข้ามาเที่ยวชมแล้วก็ชิม แล้วก็ได้ช็อปกลับไปที่หมู่บ้านของท่านครับ